โดนด่าแน่เลยวะ
กูว่างั้นน่ะ
จับครับ
หูฟังครับ
กูยังไม่โดนเลย ไอ้วินขี้โกงอ่ะมันใส่มือก่อนอ่ะ
ไม่ก็ใส่ยังไม่ได้จับไง
ไม่ได้มันต้องใส่พร้อมกัน
อะไรอะไรอะไรไม่เกี่ยวยังไม่โดนยังไม่โดนไง
เคลียร์กันเองให้เคลียร์กันเอง
อะไร
แล้วแต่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 
สรุปข้อนี้
โอ้ โกงเกมเดียวทำเป็นไม่เล่นที่เวลาคุณโกงผมทุกเกมผมไม่เคยว่าคุณเลยนะครับผม
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น กูโกงแล้วกูชนะไหม
ไม่ตีกันไม่ตีกันนะ ฮะ บททำโทษของเราน่ารักน่ารักนะฮะ
ไม่เล่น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 
อ้าว
อ่ะ
อ้าวต้องเล่นสิ
งอนอีกแล้วงอนอีกแล้วงอน
อะไรอ่ะ